เอายาปะมียาอยู่มีให้ละ
เอาพี่ มันลงมาแล้วพี่ดีม
เฮ้ยอยู่คนละที่กันเลย
มาดิ
อ้าว หาดีมาอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัวนึง นี่ขึ้นเลย
หมด
ดาว
ว้าวเล่นกับพิตตี้ก็แบบนี้แหละครับน้องๆ
ผมมาแล้ว
ไม่ไปอีกตัวหนึ่งแล้ว
ไม่มีพี่
มีอยู่มีอยู่ ไหวเปล่า
ได้อยู่อะมาดิ
จุกไปก่อน จุกไปก่อน
โอ้
มันชุบกันวะ
ผมครับ
จุกละ
ปล่อยมันชุบกัน ชุบเสร็จแล้ว
ต้องเคลียร์หลังยัง
หลัง หลังกำลังกันมา
ดาวสอง
ไป
มันต้องลงรถอะเมื่อกี้
เนี่ยริมตัวเดียว
มีคนพันยาใช่ แป๊บนึงนะ
ไปดิ
สวย
เสา
ลงลงรถอ่ะ
เสาหมด
ก็แตก ไอตัวนี้หนีละไอตัวนี้หนีละพี่
เสียไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่หนีมันจะวัด
มีคนขับรถมา
หึ
เนี่ยข้างล่างนะ
โบกดิ
ว่าง
ตุกตุกด้วยนะ รถพัง รถพัง
ไหน
หน่อยจัดเลยอีเวน
สุดระยะอ่ะเข้าลงไฟฟ้าละ
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
เข้าลงไฟฟ้าไปละ
ล่าเปล่า
โอ้โหมันจุบนอกวงว่ะรอยยิงนกป่ะรอยยิงนกเนี่ยมันจุบนอกวงเนี่ยนกนกหน้าเราเนี่ย
ลาเลย <coughs>
แต่มันก็ลอยมาพี่ <laughs> เฮ้ยนี่ไงดิมลอยลงมาด้วย
ใช่ ผมไม่มีจับยิงไม่ได้
นั่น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 
ไหนพี่พี่กาย
แสดงว่าเพื่อนมันอยู่ในนี้เยอะแน่เลย
พบศัตรูแล้ว
มันลอยไปทางนั่นน่ะทางเพื่อนอ่ะ
พี่ดีมาหามาหน่อยพี่พี่ดีหามาหน่อยสิ
พี่ โดน โหยิงยากว่ะโดนไปนัดหนึ่งอะพี่รู้ว่า
เฮ้ยพี่พี่กาย
ดาว
เอ้าเข้าหัวไป
เหลือหน้าผม
ห้าห้าสิบเก้าสองสองนัดไม่ตาย
อืมดูว่าบางไอเวนเอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวบูรอก่อน
ร้อยห้าเก้าสองนัดไม่ตายพี่
เหลือตัวเดียว
ขับมอไซค์ว่ะ
วิ่งว่ะ
หนีแล้ว เฮ้ยกดยิงไม่ติด
ดาวสาม
สวยเหลือตัวท้ายอ่ะ
ใช่ หนีไปชุบอีกแล้วมั้งนะ
ที่มันชุบมา
พี่กายหน้าผมตีหนึ่งพี่กาย
ชุบว่ะ กดโคโน่ชุบเลยนะน่ะ
โอ้โหไม่มียาด้วย
มันออกแล้วดิม มันโดนสไนป์ผมไปสองเมตรอ่ะ
โอ้มียาพี่กายผมขอยาหน่อย
ดาวดาวดาว
สวย
มีสองอันเหมือนกันไม่อยู่ไหนอะบ้านโรงเรียนเหรอ
มันอยู่บ้านโรงเรียนพี่
ดิมมีคน
โอเค
กายเข้าวงก่อนนะพี่
เอา
สวย
<coughs> เราดักหน้าวงได้กว่า
มีอีก
ตรงไหน
เสาไฟหรือเปล่า
ผมว่าเราดักหน้าวงดีกว่า
เนินใช่ปะ
ใช่ใช่มันวิ่งขึ้นเนินเต็มเลย มันหนีอ่ะ สองตัวเลย เปิดโดนด้วยเนี่ย
<laughs> กูไปแล้วยาไม่มี
มันยังอยู่ดิม
เนี่ยมันบอกกัน อุ๊ยขา บนเข่าเลย
คาดาวคาดาว
สวย
ดักที่นั่งเรียนกันแล้วนะ
มันจุบกัน
โอเค มันน่าจะตาย
เฮ้ย
ยิงรถยิงรถยิงรถ
พี่กายมาแล้วพี่กาย
เฮ้ยโอ้โหโดนวูดเม็ดเดียว โอ้โหดิมยิง ไว้วอไปวะ
ดาว
ลงหนึ่ง
ดีมาละ
เฮ้ยเอาว่ะ
สวัสดี หมด อุ้ยโคตรเยอะดีมีเหรียญปะ
มีเยอะเลย
ชุบหน่อยไปชุบหน่อย
ชุบก้อนละกัน มีใครจะตายเพิ่มไหม
ของ ต้องตั้ง
ไหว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 
ไม่ตาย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 
ไหวนะโอเค
ฝั่งนี้โคตรเดือดเลย ข้างหลังก็ยิง
จ๊อบชุบหน่อย
โอ้โห โอ้โห
เล่นเลยเล่นเลย เย้ยไม่
รอชูพี่กายเลย
โอ
น่าเลย้กู
อ่ะรอชุบเลยเนี่ย
มันอยู่มันอยู่ป้อมอ่ะได้เปรียบจัดเลย
ตายหมดแล้วจะป้าดีมไปที่ตรงเนี้ยเฮ้ยมีคนขับรถมาหาด้วยฮัลโหลดีมกำลังมาจอดแล้ว
หมดละหมดละ โอเค เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง ศพตรงตรงเนินเขามีนะ
เดือดจัดเลยตรงนั้นน่ะ
เก็บได้นะ เต็มเลยศพ
ผมเอาสไนป์ผม
แบบเลือกไม่ถูกเลยอะศพ
โหสิบหกคน
ดีมมันเข้าไปในโรงรถอ่ะ
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยพี่มีตัวเก็บของอยู่ไอ้บ้าเอ้ยอยู่เนินเขาพี่
ที่ไหน
อุ้ย
ไหนวะดิ
E S S
นี่ไง
หลับปัก
เฮ้ยพี่เก็บแล้วพี่นี่เก็บแล้วขอเม็ดเดียวพี่
ไอ้เหี้ยหลังยิงว่ะ
หลังดาวหลังดาว
ไม่ตาย
ไม่มีเหรียญวะ
จบเลย ไม่ไม่ต้องชุบแล้วพี่ไม่ต้องชุบละสามคนเอ้ยพี่ดีมป้อม
ไหวเปล่า เฮ้ย ป้อมก็ยิงสไลด์ซะด้วยนะ
บ้าเอ้ย <laughs> มีคนดักเอาเหรียญ
ตรงไหนอีกเอ่ย รอเอาป้อมเนี่ย
อยู่ป้อมแล้วก็อยู่ลงรถอ่ะ
หน้าผมมาหน้าผมมา
ใช่เห็นละ
พี่กายเคลียร์พร้อมกันพี่ มันตีเพิ่งลงเนี่ยมันเพิ่งลงพี่กาย
ป้อมมันอยู่ได้นี่หว่า ไปดีกว่า เอาหลังก่อนดีกว่า ฮาร์ดี้
กูตา
หลังเยอะปะ
เอ้ย
ย
โอ้ยพี่กาย
ตรงเพื่อนเยอะเลย
ไม่ตายเหี้ยไม่ตาย
ผมทำได้อะไร
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตามนั้นเลยครับมีคนบอกแล้ว
เออมันจะได้กู
เหลือสามตัว
เหลือป้อมสี่ตัวเลยเหรอ
เหลือป้อมเหลือป้อมแล้ว
ป้อมแล้วก็ลงรถอ่ะ
ขอยาหน่อย
เหลือป้อมแล้วป้อมแล้วก็ลงรถแล้ว
ยิ้มขอยาหน่อย
อ่ะเอาไปพี่ทิ้งให้ละ
มีเท่าไหร่ละ
สองพี่
อืม
เฮ้ย
โอ้ยคาก็ยิงจังเลย
อืมมันนั่งอยู่นะพี่
อุ้ย อ้าว เน็ตผมปิง
เดี๋ยวผมชุบให้
โอ้กระทะรุ่นอะไรวะน่ะโอ
ผมถึงผมถึงยาแล้วเมื่อกี้เน็ตปิง
้ เฮ้ย
พี่เดี๋ยวผมทิ้งให้ มันล็อกพี่อยู่
โอ้ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเจ็ดเก้า
อุ้ยชุบได้โดน เอฟ เจ็ดเก้าเหลือป้อมตัวเดียว
วิเที่ยวแม่ง
ไอวอลผมยี่แปดลูกอ่ะโคตรเยอะ
เหลือป้อมสองตัว
มันป้อมแม่นล็อกอยู่อ่ะ
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย ล็อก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 
ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่
สวยงาม
เออเอาไปดิ
อย่างเดือด
ดาว
สวย
หัวแตก ผมแม่งต้องวัดจุดกับมันแล้ววะ
วัดเลยเดี๋ยววิ่งรอให้
ดาวไปแล้วตัวหนึง
ว่ะ วันนี้มาตึงกัน
โอ้
เรียบร้อย
เกิน จะหมูก็ได้เฉิดฉายเลย
เรียบร้อย
ผมบอกแล้วเหมือนเล่นสามคนน่ะ
ดาวไปอ่ะสามพันดาว
โอ้
เชื่อผมยังพี่กายเล่นสามคน
เกมนี้แบบคนมันเหลือเยอะมากเลยแบบโคตรเดือด
โคตรตึงอ่ะพี่ดึกๆเนี้ย
จริง
คนตามแต้มเยอะ
<coughs> มันเกิน
โคตรมัน
เอาวะ
อืมหืม
อย่างเดือด